Kirov reporting. Acknowledged. Airship ready. Helium mix optimal. She's going to blow!
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Menulocky Channel นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องน้อง klee กันก็แล้วกันนะครับนะ จริงๆตัวน้องก็ออกมาประมาณเกือบจะ 20 วันแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยววันที่ 11 ตู้ใหม่นะครับ ชายหรือชิลเด้นั้นก็จะเข้าเกมมาแล้วนะครับผมนะ หลายๆคนก็อาจจะดองเพชรเพื่อที่จะเปิดหานะครับผมนะ ส่วนใครที่ลังเลว่าจะเปิดหาน้อง klee ดีหรือเปล่านะครับนะ ก็หวังว่าคลิปผมจะพอช่วยได้บ้างนะ ตัวน้องเป็น damage ไฟนะครับผมนะ ซึ่งก็จะเป็นอาวุธประเภทสื่อเวทนั่นเองนะฮะ และแน่นอนว่าความต่างจากดีลุกนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตัวน้องมี mobility ที่ค่อนข้างที่จะไม่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นน้องเนี่ย ก็จะเป็นในสไตล์ลักษณะของการปาแล้วก็ชาร์จยิงนะครับผมนะ แล้วเวลาเราชาร์จยิงเนี่ย เราก็ควรจะเลือกที่จะกดกระโดดแบบนี้นะครับผมนะ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถหลบหลีกการโจมตีของมอน แล้วก็ไม่จ่าย stamina ด้วยนั่นเอง โอเคครับ แล้วต่อมาก็มาดูถึงเรื่องของ เซต กับอาวุธแล้วก็ artifact ที่ใช้กันละกันนะครับผมนะ จริงๆแล้วไอ้ตัวอาวุธผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ตรงโจทย์ไปหน่อย แต่ว่าผมเอามาใส่เพราะว่าผมปั้นไว้แล้วไง ก่อนหน้านี้ผมปั้นให้บาบาร่าใช้อะครับแล้วเป็นสมุด 4 ดาวอันเดียวที่มี อันที่ผมแนะนำจริงๆนะก็คือ Eye of Perception นะครับผมนะ ซึ่งจะเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐาน แล้วก็รวมถึงจะมีออฟเสริมเป็นเพิ่มพลังโจมตีไปเปอร์เซ็นต์อีกนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาชาร์จตีนั้นจะทำ extra damage เพิ่มนะส่วน Artifact นะครับก็จะเป็น Gladiator Final แล้วก็รวมถึง Crimson of the Flame นะครับเพื่อที่จะสร้าง Damage ไฟแล้วก็ Damage พื้นฐานด้วยนั่นเองนะฮะ นะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มดาวนะ klee จะมีความลำบากกว่าตัวของ ดีลุกอย่างหนึ่งนะครับนะเพราะว่าตัวของน้องเนี่ยถ้าอยากจะรีด damage ให้สูงสุดเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะต้องปลดถึง 4 หมู่ดาวเลยทีเดียวนะก็สำหรับคนรวยนะครับพวกวานทั้งหลายแหล่นะครับนะเพราะว่าอันแรกเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับ Spark and Splash นะครับหรือก็คือ ulti ของน้องนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับก็จะเป็นการลดเกราะศัตรูนะครับผมโดยการใช้ Jumpty Dumpty นะครับแล้วก็อันที่ 3 ก็คือจะเป็นการเพิ่มเลเวลของ Jumpty Dumpty และ 4 ก็คือเพิ่มความเสียหายไฟวงกว้าง เวลาที่คุณใช้ Spark and Flash นะครับซึ่งมันจะทำ damage ได้อย่างมหาศาลโคตรๆแต่แน่นอนล่ะครับ มันต้องมาพร้อมกับดวงแล้วก็ความรวยด้วยนั่นเองนะฮะ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละครับผมนะสำหรับดีลุกเนี่ยใช้แค่ 2 ก็พอแล้ว แต่น้องเนี่ย ต้องใช้เยอะนะครับถึง 4 กลุ่มดาวเลยทีเดียวนะต่อมาผมจะแนะนำอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะเป็นตัวที่เอามา combo กับน้องได้อย่างยอดเยี่ยมนะผมนั่นก็คือซูโครสนั่นเองสำหรับคนที่มีเวนติก็ใช้เวนติไปนะครับแต่ซูโครสจะมีความได้เปรียบกว่าอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะใส่สมุด Thrilling Tale of Dragon Slayer ได้นะครับซึ่ง มันเป็นหนังสือที่มีประโยชน์มากเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราสลับไปเนี่ยก็จะทำให้ตัวต่อไปที่เราสลับเข้ามาเนี่ยมี damage เพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุดถึง 48% ถ้าเกิดขัดเกลา 5 นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ skill ติดตัวนะครับนะหรือพรสวรรค์ติดตัวนั้นก็คือทุกครั้งที่เรายัดธาตุอะไรเข้าไปเนี่ยแล้วให้ซูโครสมาชงต่อเนี่ยแล้วเวลาที่เราสลับเอาตัวนั้นมาเนี่ยตัวนั้นก็จะได้รับ damage นะครับผมพูดง่ายๆคือธาตุต้องตรงกันกับที่ใส่ไปในตอนแรกนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติว่าซูโครสได้ชงไฟ เราก็ต้องสลับเอาเป็นตัวไฟเพื่อที่จะได้รับโบนัสในส่วนของความชำนาญธาตุนั่นเองนะครับส่วนอันนี้น่าเสียดายผมยังปลดไปได้นะครับผมนะเพราะว่าผมเพิ่งเปิดได้ซูโครสมาแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ซูโครสสลับมาแล้วใช้ skill เนี่ยก็จะเพิ่มความชำนาญธาตุของตัวละครอื่นๆตามจำนวนของค่าความชำนาญของซูโครสนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะว่านี่คือแบบแรกก็คือจะเป็นแบบว่ายังไม่ได้ โยนไฟก่อนนะครับผมนะ combo ก็คือมันจะต้องเป็นไฟ ลมซูโครสแล้วก็ไฟ นะเมื่อกี้ก็คือจะได้ประมาณ 6,000 นะครับผมนะโดยการที่แค่รวบอย่างเดียวแล้วก็ตามด้วยไฟนะแต่คราวนี้ผมจะชงไฟก่อนแล้วก็ให้ซูโครสรวบนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยให้น้องมายิงนะครับนะสังเกตเห็นไหมครับว่า damage มันจะเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัวเลยจากตอนแรกประมาณ 6,500 ตอนนี้ก็เป็น 11,000 แล้วนะครับผม และนี่ก็คือข้อดีของซูโครสที่แตกต่างจากเวนตินะครับผมนะ โอเคแล้วต่อมาก็คราวนี้ถ้าเกิดศัตรูมีสถานะเปียกนะครับผม นะคุณก็สามารถที่จะรีด damage เสริมได้อีกนั่นเอง โอเคครับผมนะตอนนี้ก็ทำ combo เรียบร้อยแล้วครับยิงติดคีครับผมเป็นไงฮะ 26,000 โคตรแรงเลยนะครับทุกคน เป็นไงฮะเดี๋ยวให้ดูกันอีกรอบนะครับผมนะแบบ slow motion นะอาจจะเร็วกันไปนิดนึงนะรอบแรกตีก็ดวงติดคีแล้วครับรอบ2นี่บัคคูมนะ 26,000 นะก็อย่างที่เห็นแล้วครับว่า ตัวของน้องนี่ก็คือสามารถเล่นเป็น damage dealer ได้สบายนะครับนะแต่ก็อย่างที่เห็นกันว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ได้มีงบมากมายก่ายกองอะไรนะครับผมนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ตัดสินใจที่จะเปิดหาน้อง klee กันละกันนะครับนะก็ถ้าเกิดมีอะไรตกหล่นไปก็สามารถ สอบถามได้นะครับผมนะบางทีอาจจะเป็นคลิปสั้นเกินไปผมอาจจะลืมพูดอะไรบางอย่างนะครับผมงั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ